ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนออำลารือดิเกอร์ เชลซีสั่งลาแข้งดังปิดซีซั่น ปูรอยทิ้งทวนคุมวัตฟอร์ด โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือเชลซีพาทีมคว้าตัวไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้ว แถมแทบการันตีอันดับ 3 ฤดูกาลนี้อีกด้วย พร้อมทั้งเล่นอำลาเหล่าแข้งหลายคนที่จะลาเดอะบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ในเกมรับวัตฟอร์ดที่หล่นตกชั้นไปแล้ว ซึ่งเกมนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของปูรอยรอยฮอดสัน เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนนี้เวลา 22 นาฬิกา ปรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดปิดฤดูกาลเชลซีปะทะวัตฟอร์ด วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 เวลา 22 นาฬิกาสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ สภาพทีมโดยทั่วไป เชลซี โทมัส ทูเคิ่ลกุนซือเชลซีพาทีมเสมอเลสเตอร์ 1-1 ในเกมล่าสุดทำให้ไม่ชนะมา 2 เกมแล้ว ความพร้อมเกมนี้ไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติมขาดแต่พวกที่ไม่พร้อมอยู่ก่อนแล้ว ทั้งมัตเตโอ โควาซิช ติโม แวร์เนอร์ อันเดรียส คริสเตนเซน คาลัม ฮัสสัน โอดอย และเบนชิเวล การจัดทัพก็น่าจะมีปรับเล็กน้อย พวกตัวหลักที่เป็นสำรองในเกมก่อน เช่นเมสัน เมาท์และไค ฮาแวร์ตซ์ก็น่าจะได้กลับมาออกสตาร์ทตามปกติ วัตฟอร์ด รอยฮอดสันกุนซือวัตฟอร์ดพาทีมแพ้เลสเตอร์เลเท่ 1-5 ในเกมล่าสุด เป็นการแพ้นัดที่ 4 จาก 5 เกมหลังสุด ความพร้อมเกมนี้ต้องลุ้นความพร้อมของซามี่และนิโคล่าเอ็นกูรู แต่พวกที่เลี่ยงกันเพียบอยู่ก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นโจชูคิง กิโก้เฟมิเนีย เอมานูเอลเดนิส อิสเมลาซา ยูราคุชกา อิมรานลูซา ทอมเคเวอรี่ ฮวนกามิโล กูโชเอนันเดส และซาไคฟอร์ดยังชวนมาเดิม แต่แกนหลักขาประจำรายอื่นอย่างเช่นเบนฟอสเตอร์ คริสติยอง กาบาเซเล่ เครกแคทคาร์ด มูซาซิสโก และชูอัลเปโด ยังพร้อมช่วยตามปกติ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เชลซี 3-4-2-1 เอดูอาร์เมนดี้ เทปโบชโลบา เตโกซินวา อันโตนิโอ โรดิเกอร์ ริชเจม จอร์จินโญ่ เอ็นโกโล ก็องเต้ มาโกส อลอนโซ ฮาคิมเซียก เมสัน เมาท์ ไค ฮาแวร์ตซ์ ผู้จัดการทีมโทมัส ทูเคิล วัตฟอร์ด 4-2-3-1 เบน ฟอสเตอร์ เจเรมี่ เอ็นกาเกีย คริสติยอง กาบาเซเล่ เครก แคทคาร์ด อดัม มาซีนา มูซา ซิโซโก เอโด กาเยมเบ แดน กอสลิง ซามูเอล คาลู ชูอัลเปโด เคนเซมา ผู้จัดการทีมรอยฮอดสัน ผู้ตัดสินไมค์ดีน สถิติเชลซีพบวัตฟอร์ด เชลซีมีโอกาสเก็บชัยในเกมลีกเหนือวัตฟอร์ด 6 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรก เชลซีชนะ 8 และแพ้ 1 ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก 9 นัดหลังสุดกับวัตฟอร์ด โดยมีประตูเกิดขึ้นทั้งหมด 36 ลูก เฉลี่ยนัดละ 4 ลูก ฝ่ายสิงห์บลูยิงได้ 23 ประตู ขณะที่แตนอาละวาดยิงได้ 13 ประตู วัตฟอร์ดเก็บชัยได้1จาก14 นัดหลังสุดที่พบกับเชลซีในพรีเมียร์ลีกเสมอ 2 แพ้ 11 โดยชัยชนะหนล่าสุดต้องย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2018 ที่พวกเขาเปิดวิคเรตโรดถล่มพวกเรา 4-1 ชัยชนะครั้งล่าสุดของวัตฟอร์ดที่ระบิดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม 1986 โดยพวกเขาเอาชนะได้ 5-1 แมตช์ดังกล่าว เลดฟิตในด่านทีมเยาวชนวัย 18 ปีลงเล่นนัดแรกและนัดเดียวกับทีมชุดใหญ่ และเป็นนัดสุดท้ายของพอล คาโนวิลกับเชลซีด้วย แตนอาละวาดไม่สามารถเก็บคลีนชีทที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มา 13 นัด ซึ่งเป็นสถิติที่ย้อนกลับไปถึงปี 1986 ชัยชนะขาดที่สุดของทั้งสองทีมในลีก เชลซี 1 วัตฟอร์ด 5 ฤดูกาล 1985 ถึง 1986 เชลซี 4 วัตฟอร์ด 0 ฤดูกาล 2006 ถึง 2007 สถิติทีมเชลซี นี่คือการแข่งขันนัดที่ 63 และเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาล โดยในระหว่างนี้มีสถิติสโมสรที่เกมลากยาวไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษถึง 6 นัด นอกจากนี้เรายังเป็นหนึ่งใน 2 ทีมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่ได้รับการเลื่อนโปรแกรมเตะจากเหตุการณ์โควิดในซีซั่นนี้ หากเรายิงได้อย่างน้อย 2 ประตูในวันอาทิตย์นี้ เราจะทำสถิติยิงประตูมากที่สุดใน 1 ฤดูกาลเป็นอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์ของสโมสร เชลซีต้องการชัยชนะเพื่อเก็บให้ได้ 74 คะแนน ซึ่งถือเป็นแต้มที่เยอะที่สุดที่เราคว้ามาได้ นับตั้งแต่ซีซั่น 2016 ถึง 2017 ที่ได้แชมป์ เชลซีไร้พ่าย 11 นัดยามลงแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาลในบ้าน ชนะ 8 เสมอ 3 นับตั้งแต่การปราชัย 3-1 ให้กับแอสตันวิลล่าเมื่อปี 2002 เรายังคงกุมสถิติการคว้าชัยชนะด้วยสกอร์ขาดลอยที่สุดในนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก โดยไล่ยิงวีแกนแอตเลติก 8-0 จนผงาดคว้าแชมป์ลีกในปี 2009 ถึง 2010 รีซ เจมส์จัดไปแล้ว 8 แอสซิสต์ให้กับเชลซีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดสำหรับนักเตะอายุไม่เกิน 22 ปี ภายใน 1 ซีซั่นกับเดอะบลูนับตั้งแต่เอเดนอาซาทำไว้เมื่อฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ประตูถัดไปของสิงห์บลูจะเป็นลูกที่ 100 ที่เรายิงได้ในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่โธมัส ทูเคิ่ลเข้ามาทำงานเป็นเฮดโค้ช ตัวเลขสำคัญ หากได้ลงตัวจริงมาร์กอส อลอนโซจะออกสตาร์ทเป็นนัดที่ 200 ให้กับสโมสรนับรวมทุกรายการ ทั้งติอาโก้ ซิลวาและคริสเตียน พูลิซิชลงเป็นตัวจริงเป็นนัดที่ 50 ในพรีเมียร์ลีกจากเกมที่เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ หากได้ลงสนามลอสบาร์คลีย์จะปรากฏตัวเป็นนัดที่ 100 ให้กับสโมสรนับรวมทุกรายการ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ